เอาผิดได้เหรอ
ถูกแล้ว ตั้งแต่ชาติไหนเนี่ย
ทำไมมันเหลือระดับ
ก็เหลือเพราะอะไรนะ
แต่รถไฟมาแล้วเหรอ
ยังไม่มาก็
จะไม่มาไปทำงาน
จำเข้าเลี้ยวยังติดไอ้ตรงนั้น
ติดอยู่คันนู้นเหรอ
มันนั่นเลยไอ้ติดตรงทางรถไฟอ่ะ นี่ทุกคนวันนี้เราจะมาถ่ายรถไฟที่นี่ อยากดูใช่ไหมจ้าเดี๋ยวดูให้ทุกคนทำให้ถ้าขออะไรมาจัดให้เลยนะจ๊ะ นี่ตอนนี้อุ้ยรถมาแล้วน่าจะรถจะมาแล้วล่ะเพราะว่าตรงนั้นน่ะตรงนู้นน่ะใครจะเห็นบ้างเนาะ อุ้ยมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วตกใจ นี่ มาปั๊บพูดปั๊บมาปั๊บเลย นี่จ้ะ นี่ เจ็ดหนึ่ง
แล้วก็มานั่งร้านที่สี่นะ แล้วเดี๋ยวไม่
ฮะ
กลับไปส่งหรือไม่ก็อยู่เป็นเพื่อนพี่สาวมานั่งมา
คือ
ให้อุมาพรมาตีสี่ด้วย
เออ
ตื่นไวเหรอ
เออ
ตีสี่เลยนะให้อุมาพรมาด้วยไหมให้อุมาพรตื่นตีสี่เลย
เออ
พอดีแล้วแหละ
อ่ะ
มันไอ้นี่มันตามแบบช่วงหน้าฝน
นี่ทุกคนนี่ขบวนเจ็ดหนึ่ง จะไปอะไรอุบล ว้าวขบวนนี้จะไปอุบลนะจ๊ะ อย่างเงี้ยอย่าบอกว่าชอบชอบ ไม่อยากเห็นหนึ่งสามหกใช่ไหมแต่มาตอนตอนตอนไหนทุกคนตอนบ่ายสามจ้า
เดี๋ยวไปอยู่กับตาเชียร์เลยเริ่มน้ำหนึ่งใหม่
เกือบจะสี่โมงแล้วนะจ๊ะ
ตาเชียร์นี่ก็จะมาขอฝึกงานด้วยเป็นเดือนนะ
แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนไม่ไม่ต้อง
ก็เอาแค่นี้เลย เอา
เอ๊ะเพื่อนไปถึงนี่แล้ว
ให้เราพักดีเลยพักมาดีแล้วมันเป็นที่
น้องเจมส์เท้าไว้ทำไมอ่ะ
โอ้แล้วมันพักไม่เป็นแนวเดิมมันเป็นพัก
วิจะออกดิ โว้ยตกใจ
ถูกแล้ว เหนื่อยเทนี้หอบ
ตก
อยู่บ้านยังทำไม่ได้
ตกใจอ่ะ เดี๋ยวนั้นปกติ
ทำไมเรามีอันนี้แค่เสาเดียวอ่ะ
เฮ้ยออกแล้ว
อยู่คนละที่มัน
เดี๋ยวก็ตาเขาภาพไป
เอาไว้นะ
เขาว่ามันเปิดอาใต้แล้ว
เขาจะเอาใส่แล้วของเส้น
อะไรเอาอะไรมาทับหน่อยได้ไหม
เอาตะแกรง
เออเขามาแล้วเออมาทับเลยเดี๋ยวเขามาแล้ว
อุ้ยออกว่ะ
ไม่รู้ตะแกรงให้เขา
ฮะ
รีบๆไปจะได้รีบๆมา
อุ้ยคนโอ้โหยังกลับไม่หมดอีกเหรอทุกคนนี่ยาวมากว้าวนี่ทุกคนยังคนยังกลับไม่หมดเลยอ่ะ โอ้โหว้าวไปเร็วไปเร็วนี่จะไปช่วงนั่งอะไรแก่งคอยจ้าอู้นี่ไปแล้ว